เอาไปทาแล้วแผลหายไอ้แบบนี้ไม่น่าสื่อออกมา เนี่ยเห็นไหมแค่เราจะไปโทษหน่วยงานรัฐกสทช.ก็ไม่ถูก มันเขาเรียกมันมีเหตุและมีผล ถ้าเกิดระบบการจัดการเขาเรียกว่าจัดระเบียบสื่อครั้งนี้ ข้อดีมันก็มีแต่ถ้าตึงเงินไปมันก็เป็นภัยเหมือนกัน เป็นภัยกับประชาชน คนไทยทั้งประเทศเพราะบางทีเราคำนึงถึงผู้บริโภคอย่างเดียวไม่ได้หรอกบางทีผู้บริโภคอาจจะตัวตนอาจจะ มีเหมือนกันแต่เดือดร้อนจริงอาจจะไม่มี ไอ้คนที่ตั้งตัวเป็นตัวแทนของผู้บริโภคอาจจะทำเป็นเหมือนเดือดร้อนซะเองไอ้แบบนี้อาจจะไม่ถูกซะเลยทีเดียวแต่สื่อเองก็เหมือนกัน มันก็ต้องมาจัดระเบียบตัวเอง ในการนำเสนอ ให้มันเหมาะมันควร แบบโอเวอร์เจิงแจ้งเออโจงแจ้งโจงครึ้มแบบนั้นมันก็ต้องหยุด ใช่ไหม แต่ตอนนี้เขาออกกฎมาเข้มเข้มงวดมาก แต่ผมไม่อยากจะให้มองว่าโห อ่านมาไม่รู้กี่ข้อ ขยับไม่ได้เลย แบบนี้มันก็เจ๊งมันก็ตายกันทั้งประเทศ เพราะสื่ออย่าลืมนะว่าอย่างสื่อทีวีหรือวิทยุมาตรฐาน standard เลยเนี่ย หรือทีวีฟรีทีวีใหญ่เนี่ยอย่าง เอส เอ็ม อี นะพวกสื่อ เอส เอ็ม อี สื่อเล็กๆนี่เขาเข้าไปเอื้อมไม่ถึง ไปจับต้องไม่ได้เพราะค่าเช่าแพงเหลือเกิน ครึ่งชั่วโมง แสนห้าอย่างนี้ต่อครั้งหนึ่งนะ แล้วไปหาโฆษณามาจากไหนอ่ะใช่ไหม และรายการผลิตนี่ยังไม่รวมค่าผลิต มันเกินเกินเหตุนะ แล้วรายย่อยๆมันจะอยู่อยู่ได้ไงเพราะสังคมนี้ประเทศนี้ไม่ได้อยู่ได้เพราะรายใหญ่อย่างเดียวนะ รายย่อยก็ต้องกินเหมือนกันพูดถึงนะเขาก็มีลูกมีเมียมีครอบครัวมีญาติสนิทมิตรสหายเขาก็ต้องอยู่ได้เหมือนกันไง เนี่ยสังคมไทยเนี่ยมันก็ต้องมีการจัดระเบียบทางด้านเศรษฐกิจธุรกิจสื่อเองก็ต้องมาจัดระเบียบตัวเอง สินค้าเองก็ต้องมาจัดระเบียบตัวเองตรงสสมน้ำสมเนื้อ เดี๋ยวช่วงหน้ามาดู คนที่ทำอาชีพเครือข่ายขายตรงเนี่ยนะ ในระบบภาวะแบบนี้ ส่งผลกระทบมากน้อยแค่ไหนและจะมีทางออกหรือไม่ พักครู่เดียวครับ
เธอผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับ มีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยนะเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือน คันในช่องคลอดฤดูขาวมีกลิ่นเหม็นคาว
ถูกต้อง
ส่วนฉันน่ะนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับ แถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์ และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอ กลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด
เจอสินค้าดีนะคะ แล้วก็เจอแผนการตลาดที่ดี แล้วก็เจอผู้คนที่เราทำงานร่วมกันเป็นทีมก็ดีทั้งหมดเลยค่ะ ที่สำคัญทานแล้วเรามีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ
สินค้าดีมีรายได้มีซื้อช่วยต้องนิวเคซีไลค่ะ
New เค ซี Life แผนการตลาดสั้นง่ายได้ไวสม่ำเสมอ New เค ซี Life ใส่ใจในตัวคุณ
เลือก บี วัน เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะ
กลับเข้าสู่รายการรวยยี่สิบสี่ชั่วโมงกับผมกายลินอีกครั้งครับ คนที่ทำอาชีพเครือข่ายขายตรงหรือธุรกิจเครือข่ายขายตรง ที่ผ่านมาเราก็ต้องยอมรับว่ากระแส หรือวิธีการแข่งขัน ส่วนใหญ่ หรือจำนวนไม่น้อยเลย มีการใช้สื่อเยอะ สื่ออินเทอร์เน็ตเนี่ยนะถือว่าเป็นหัวหอกสำคัญเพราะว่าลงถือว่าลงทุนต่ำ ถามว่าประสบความสำเร็จไหม ก็มีเปอร์เซ็นต์บ้างแต่ไม่มากนัก เพียงแต่โชว์เฉยๆเพราะจำนวนผู้บริโภคของสื่อโดยเฉพาะผู้บริโภค ในสื่ออินเทอร์เน็ตเนี่ยส่วนใหญ่ พูดง่ายๆนะที่โพสต์ข้อความที่แชร์กันเนี่ยกลายเป็นพวกนักขายแต่กลุ่มผู้บริโภคจริงมันก็มีอยู่อีก step หนึ่ง ก็คือมาขายให้กันเอง มันยังไม่ mass ถึงผู้บริโภคระดับรากหญ้าฐานใหญ่ของประเทศจริงๆมันก็ได้มาโชว์ส่วนหนึ่ง ถ้าคนเคลิ้มตาม อาจจะบอกโอ้โหบริษัทนี้สำเร็จบริษัทนี้คนเยอะอะไรต่างๆแค่โพสต์ข้อความเป็นจุดหนึ่ง แล้วจะไปนั่นทั้งหมดมันก็ไม่ได้ไง เพราะว่ามุมยังแคบอยู่ แค่ที่ผ่านมาที่เป็นหัวหอกสำคัญในการสร้างเครือข่ายขายตรงให้ประสบความสำเร็จมันก็มีอยู่สองสื่อ เพราะว่าสื่อใหญ่ รายเล็กๆอย่างฟรีทีวีหนังสือพิมพ์ยักษ์ใหญ่ รายเล็กๆก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปเอื้อม เอื้อมไม่ถึงก็คืองบมีไม่มากพอที่ไปใช้ทีวีสื่อใหญ่ๆก็หันมาใช้สื่อทีวีดาวเทียม โฆษณาประชาสัมพันธ์ หันไปใช้สื่อวิทยุชุมชน บางบริษัทมีเปิดสถานีวิทยุชุมชนของตัวเอง บางบริษัทดึงผู้นำที่เป็นสถานีวิทยุชุมชนเข้ามาร่วม รบเห็นไหมรูปแบบมันเปลี่ยนไป พอเปลี่ยนไปแบบนี้มันก็เป็นผลดีนะถ้าการนำเสนอนั้นๆมันไม่ล่อแหลมจนเกินกว่าเหตุ ใช่ไหมแต่ส่วนใหญ่บางทีมันเพลินไปหน่อย บางทีทำงานเนี่ยเราต้องยอมรับว่าธรรมชาติมนุษย์เนี่ยนะมัน มันสาไม่สามารถที่มาควบคุมสติหรือควบคุม การทำงานของตัวเองได้ตลอดรอดฝั่งบางทีมันลืมตัวไปนิดนึงพอลืมตัวแล้วก็เพลินเผลอไป เนี่ย มันก็เกิดประเด็นเกิดปัญหาที่ผมบอกบางทีโอ้โหคุยโฆษณาโอเวอร์เกินไป พอหน่วยงานรัฐ เขาเห็นแล้วมันเออไอ้นี่มันไม่ได้หรอกมันเป็นการเอาเปรียบผู้บริโภค ถึงขั้นถ้านิดๆหน่อยๆนะผมว่าเขาอาจจะพอหยุนหยุนได้แต่ถึงขั้นที่โอ้แบบจะจะ ระดม เชิญชวนปลุกระดมให้ผู้คนว่าไอ้นี่โหสินค้าตัวนี้มันวิเศษเลิศหรูอลังการ สารพัดครอบคลุมจักรวาลทุกอย่างไอ้แบบนี้เขาเรียกมันโอเวอร์ เขาก็ทนไม่ได้ก็ได้จังหวะ พอคสชไอ้คสชยึดอำนาจปุ๊บก็ได้จังหวะพอดีก็ดี ก็ได้มันจะได้มาเริ่มต้นใหม่ ฉะนั้นอาชีพเครือข่ายขายตรงต้องมาปรับขบวนยุทธกันสักนิดหนึ่งนะปรับกระบวนการใหม่เพราะที่ผ่านมาถูกตัดแขนตัดขาเดือนสองเดือนที่ผ่านมานะเมื่อถูก คือเรียกว่าปิดสื่อก็ถูกตัดแขนตัดขาไม่รู้ไปทำยังไงต่อไปก็ต้องมาปรับขบวนการใหม่เข้ามาสู่มิติเดิมๆก็คือการจัดประชุมจัดสัมมนา อาศัยสื่อที่มีพอมีนะที่พอมีเพราะว่าบางช่องมันก็เปิดแล้วบางสถานีวิทยุก็เปิดแล้ว ก็มีการโฆษณาประชาสัมพันธ์สร้างภาพลักษณ์เป็นหลัก จะไปขายโฆษณาแบบโจ่งแจ้งเลย ว่าสินค้าตัวนี้นะโอ้โหมันดีเลิศอย่างนี้กินแล้วโรคนู้นโรคนี้หาย ไอ้แบบนี้มันไม่ได้ต่อไปแล้วคุมเข้มอย่างที่ผมคุยแต่เบรกที่แล้ว เช่นต้องมาปรับเปลี่ยนยุทธวิธีในการนำเสนอ นั่นคือการสร้างภาพลักษณ์องค์กร การสร้างความสำเร็จ การมุ่งเน้นเป็นเรื่องการทำมาหากินในการสร้างอาชีพ เพราะอาชีพเครือข่ายขายตรงมันไม่ใช่อาชีพที่ต้องมาซื้อสินค้าซื้อขายกันแล้วก็จบกันไป มันเป็นการสร้างงานเข้าไปด้วยก็เรียกว่าเติมเต็ม ถ้าเราจับทางได้นะ ถ้าเราจับทางหรือหน่วยงานรัฐจับทางได้นะ ถ้าสามารถเอาอาชีพเครือข่ายขายตรงมาเป็นตัวขับเคลื่อน ให้ประชาชนที่อยู่ตามหมู่บ้านต่างๆนะ มีงานทำก็คือมีงานก็คือมีอาชีพเครือข่ายขายตรงนี่แหละมาหันมาบริโภคสินค้า บริษัทไหนที่มีความพร้อม บริโภคสินค้า มันก็จะเกิดสะสมคะแนน ครบตามเงื่อนไขครบแผนการตลาดของบริษัทนั้นๆมันก็จะเกิดรายได้ไง อย่าลืมนะว่ารายได้คนบ้านนอกเลยนะ ถัวเฉลี่ยต่อหัวเลยตามหมู่บ้านเนี่ยนะ ใครก็ตามถ้ามีรายได้ สามพัน เจ็ดพัน ต่อเดือนนะ ประเทศนี้นะ จะยั่งยืนและมั่นคงถาวร อาชีพอื่นทำได้เหรอ ไม่มีทางทำได้หรอก เป็นไปไม่ได้ เพราะอาชีพเครือข่ายขายตรงมันมีข้อดีตรงไหนเลยไหม ผู้ประกอบการ อาจจะอยู่ส่วนกลางส่วนมากก็อยู่ในกรุงเทพไปแหละ เป็นกองบัญชาการรบ ลงทุนด้านสินค้าให้ทุกอย่าง ลงทุนในการโฆษณาประชาสัมพันธ์ให้ทุกอย่าง เราอยู่หมู่บ้านเพียงแต่มาสมัครเป็นสมาชิกบริษัทที่มีสินค้านะถ้าบริษัทไม่มีสินค้า อย่าไปสมัครเด็ดขาด เป็นบริษัทต้มตุ๋นหลอกลวง มันต้องมีสินค้า ที่เอาไปใช้เกิดประโยชน์ได้ด้วย แล้วก็สมน้ำสมเนื้อในราคาเพราะมันมีการแบ่งปันผลประโยชน์จากแผนการตลาดเนี่ย ถ้าพี่น้องประชาชนที่นั่งดูรายการนี้อยู่ที่ตามหมู่บ้านต่างถ้าเข้าใจนะ ไปสมัครเป็นสมาชิกที่ดูเออใช้ได้เว้ยผู้บริหารดีสินค้าแผนการจ่ายผลตอบแทนไม่สลับซับซ้อนไม่โอเวอร์เกินไปไม่มากเกินไป แล้วก็ไม่ยากเกินไป เนี่ยเราก็ต้องลองไปสัมผัสดูแล้วก็ไปซื้อแล้วก็ไปแนะนำคนอื่นทั้งหมู่บ้านนั่นแหละมาซื้อสินค้าอยู่ในบางบริษัทมันอาจจะมีสินค้าจำกัดมีไม่กี่อย่าง สมัครมันสักสามบริษัทแล้วกันนะ มีปัญหาไหม ไม่ไม่มีกฎหมายห้ามเนี่ยว่าห้ามสมัครหลายบริษัทใช่ไหมสมัครบริษัทไหนก็ได้ แต่อย่าไปป่วนเขาแล้วกันใช่ไหมสมัครสินค้าที่มีความจำเป็นอ่ะที่จะมาเป็นประโยชน์สำหรับชีวิตเราเนี่ย ถ้าทุกคนในหมู่บ้านนั้นนะซื้อสินค้าวนอยู่ตรงนี้ในสองสามบริษัทเนี่ยเงินหมุนเวียนอยู่นี่ คุณจะมีรายได้ อย่างต่ำเลยถ้าทำสม่ำเสมอนะไม่ขี้เกียจสันลังยาวนะไม่นั่งเล่นไพ่ตีไก่ไฮโลกันนะ ทำแบบสม่ำเสมอไปแนะนำมาคนมาซื้อสินค้าซื้อกินซื้อใช้ผ่านระบบเครือข่ายขายตรงนี่แหละ อย่างต่ำไม่ได้ขี้หมูขี้หมานะต้องมีละ สามพัน ห้าพัน หรือดีหน่อย ห้าพัน เจ็ดพัน ทุกเดือนทุกเดือนทั้งหมู่บ้านนึกภาพดูแล้วกันว่าเงินจะสะพัดแค่ไหนในระบบเศรษฐกิจไทย วันนี้รายการรวยยี่สิบสี่ชั่วโมงขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังด้วยดีเสมอมา ผมและทีมงานขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ